ไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชมดูนะครับตัวนี้นะครับคือก็เรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้นของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรมีตราประทับ จากกรมวิชาการเกษตรท่านผู้ชมทุกต้นมันส่งออกได้ทุกต้นนะครับอันนี้นะครับสำคัญมากๆเลยท่านผู้ชมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพยุงไทยเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับมันติดมติครม. 2551 ห้ามนำเข้าส่งออกพยุงไทยรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากไม้พยุงไทยเพราะฉะนั้นจะต้องปลูกนะครับพยุงสายพันธุ์จากจีนและจากเวียดนามซึ่งมีราคาแพงกว่าพยุงไทยเนี่ย15 เท่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนะ ตัวนี้นะครับลองดูนี่ไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็เป็นแปลงปลูกที่ระยะที่ถูกต้องนะครับก็คือ4 คูณ 4 เมตรท่านผู้ชมเห็นไหม นี่คือ4 คูณ 4 เมตร4 คูณ 4 เมตรทั้งสวนนะครับแปลงนี้25 ไร่นะครับ25 ไร่ก็ปลูกไปเยอะนะครับไม่ต่ำกว่า 1,500 ต้น ในส่วนนี้ไม่ต่ำกว่า 1,500 ต้นแล้วขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเพราะฉะนั้นมันเป็นพยุงถูกกฎหมายพยุงที่เขาลักลอบตัดกันทุกวันนี้มันเป็นพยุงผิดกฎหมายทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพยุงไทยก็แล้วแต่ไม่มีประโยชน์นะฮะไม่มีประโยชน์กับเกษตรกรเลยเพราะอะไรมันส่งออกไม่ได้ตลาดอยู่ที่ประเทศจีนและประเทศเวียดนามนะครับตลาดที่เขาซื้อแพงๆนะพยุงอ่ะแล้วถ้ามันส่งออกไม่ได้มันจะมีประโยชน์อะไรที่เราจะปลูกนะครับเราปลูกไปเนี่ยถามว่าภาครัฐส่งเสริมไหมส่งเสริมนะครับถามว่าเอกชนคนนั้นคนนี้ส่งเสริมให้ปลูกพยุงไทยปลูกไปแล้วส่งออกได้ไหมคำตอบสุดท้ายคือส่งออกไม่ได้นะครับผมกล้าท้าพิสูจน์ให้ท่านโทรไปถามกรมป่าไม้ก็ได้นะครับบอกเลยว่าพยุงไทยทุกวันนี้เขาให้มันส่งออกได้หรือยังนะครับส่งออกไม่ได้นะครับติดมติครม. 2551 การที่เขาแก้กฎหมายแก้มาตรา 7 ก็คือจากไม้ห่วงห้ามให้กลายเป็นไม้ไม่ห่วงห้ามในพื้นที่เอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องนะครับอยู่ในโฉนด เราขออนุญาตตัดได้ขนย้ายได้นะครับแต่ที่แน่ๆส่งออกไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตลาดอยู่ที่ประเทศจีนถ้าคุณตัดได้คุณจะไปทำอะไรคุณขนไปจีนไม่ได้คุณทำอะไรนะครับสุดท้ายก็ต้องทำฟืนนะถ้าทำเฟอร์นิเจอร์ก็ราคาไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนไทยไม่ได้นิยมไม้พยุงนะครับคนไทยนิยมไม้สักไม้พยุงแพงจริงนะครับแต่ไม่สามารถส่งออกได้ตัวนี้มันส่งออกได้นะครับนี่คือไม้ฮวงหัวลี่แต่ระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไม้ฮวงหัวลี่ที่ไม่สามารถส่งออกได้จริงเนี่ยเยอะมากนะครับเขาเรียกว่ากล้าเถื่อนเวลาโตขึ้นมาปลูกมาแล้วท่านผู้ชม ก็จะกลายเป็นไม้เถื่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรทุกต้นเนี่ยกรมวิชาการเกษตรมาตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยต้นที่อยู่ข้างหลังผมแต่ละต้นเนี่ยกำลังผลิดอกออกใบนะครับผลิใบใหม่คือแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากตอนนี้เป็นฤดูผลัดใบใหม่นะครับที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมา2 เดือนที่ผ่านมาเป็นระยะทิ้งใบนะฮะผมก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะมันจะทิ้งใบนะครับมันจะโกรนทั้งต้นก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะฮะการทำเกษตรผสมผสานนะครับเกษตรมูลค่าสูงมูลค่าสูงเนี่ยอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่สวนเกษตรนานาพันธุ์นะฮะสวนเกษตรนานาพันธุ์บ้านเปียงจันทร์ตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายมีอะไรบ้างที่นี่มีอะไรดีทำไมต้องมาดูที่นี่ ที่นี่นะครับเป็นแปลงที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแปลงแรกของประเทศไทยที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรแบบนี้ใบนี้ผมให้ท่านผู้ชมดูชัด ใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้นนะครับเลขทะเบียนนะครับ T-TH 00001 ตอนนี้มีเป็นร้อยๆนะครับแต่แปลงนี้คือเป็นแปลงที่1แปลงแรกของประเทศไทยเลยออกให้กับนางสาวเทียนชุลีนาคเกษมซึ่งเป็นน้องสาวผมนะครับแล้วก็พื้นที่ผืนนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ในโฉนดนะครับของน้องสาวผมนี่เองก็แต่ผมเป็นคนปลูกนะ <laughs> ก็แบ่งกันกับน้องนะครับไม่มีปัญหาอะไรประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรนะครับผู้อำนวยการ สำนักคุ้มครองพันธุ์พืชนะครับอันนี้ถูกต้องตามกฎหมายและที่แน่ๆก็คือถ้ารับรองขนาดนี้ส่งออกได้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับแล้วภายในเดือนนี้ท่านผู้ชมภายในเดือนนี้ปลายเดือนนี้นะครับมีข่าวดีแน่นอนท่านผู้ชมรอดูนะที่พูดถึงกันเยอะๆนะครับ3ท่อน3ท่อนเนี่ย เดี๋ยวเจอนะครับเพราะว่ามันส่งออกได้จริงนะครับเป็นไม้พยุงท่อนแรกตั้งแต่ที่มีมติครม. 2551ตั้งแต่เขาห้ามส่งออกเนี่ยตั้งแต่ 2551 เป็นต้นมา3ท่อนแรกที่จะส่งออกได้ คือมาจากสวนนี้ครับที่จะส่งออกไปยังประเทศเวียดนามท่านผู้ชมนะครับเรากำลังดำเนินการถึงขั้นสุดท้ายละสุดท้ายปลายทางเอกสารทุกอย่างโอเคไม่ได้มีปัญหานะครับตอนนี้คือชิปปิ้งนะครับที่กำลังจะส่งออกตอนนี้นะครับกำลังดำเนินการเรื่องกับไซเตสเวียดนามอยู่ไซเตสไทยนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตอนนี้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับท่านใดสนใจที่อยากจะมาชมได้เลยนะครับไม้ฮวงหัวลี่ก็ตัวนี้สั่งได้นะครับท่านผู้ชมมีเอกสารให้พร้อมนะครับมีเอกสารครบเลยท่านใดที่อยากจะมีรายได้นะครับตัวนี้รายได้เนี่ยระยะยาวหน่อยนะครับแต่มันสบายตรงที่ว่าไม่ต้องให้อาหารเหมือนไก่ไม่ต้องให้อาหารเหมือนหอยตัวนี้นะครับดูแล3ปี3ปีผ่านไป เนี่ยถ้ายืนต้นได้ขนาดนี้นะครับ3ปีผ่านไปเหมือนต้นมะม่วงเลย ดูแลแค่นี้เหมือนไม้ป่าเหมือนต้นสักเหมือนต้นประดู่ยางนาแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าต้นขนาดนี้ปุ๊บปล่อยได้เลยครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาก็โตของเขาเองก็ถ้าใครชอบการเกษตรแบบนี้ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับที่สวนเกษตรนานาพันธุ์